โอเค มา เดี๋ยววันนี้นะ ผมจะมาแชร์อ่าวิธี ไม่เรียกว่าวิธีป่าวะ แนวทางดีกว่า แผนดีกว่า แผนในการฟาร์มของผมดีกว่า โอเค สำหรับผมนะ การหา อ่า C มาใช้ช่วงแรกอ่ะ ก็คือการเก็บเซต C ขายใช่ไหม พอเวลาเราจบ Act สิบเรียบร้อยปุ๊บเงี้ย เรา จะลง map เลยก็ได้ หรือ วิธีที่ผมใช้ก็คือผมจะทำการลงไฮส์ก่อน ลงปล้นก่อน เพราะว่าเวลาเราเก็บเซต C ขายเนี่ย เราจะมีปัญหาเรื่องของเครื่องประดับที่มันขาดแคลน เราจะเอาการลงไฮส์เนี่ยมา อุดช่องโหว่ตรงนี้ อ่า แล้วก็พอเราพอเวลาเราลงไฮส์เนี่ย เราก็มีโอกาสได้ currency อย่างอื่นด้วย ได้ของอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ย เออ ก็คือเป็นข้อดีอย่างหนึ่ง ก็คือผมจะทำสักแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะมีของพอสำหรับลง map เนาะ ผมจะไม่ทำไปตลอด เพราะว่ามันได้แค่เก็บเซต C ขายช่วงแรก อ่า โอเค เดี๋ยวทำไงเดี๋ยวไปดูนะ ตัวละครผมอยู่ที่เลเวลเจ็ดสิบห้า อ่า ทีนี้ปุ๊บ เราอ่ะ ไม่ต้องไปหาซื้อ contract จากที่ไหน เราก็ซื้อ contract จากไอตัวนี้เลย อ่า Volcano ใช่ป่ะ ปุ๊บ กดซื้อที่ร้านปุ๊บ มันจะมี contract มาให้เราเลือกซื้อเยอะเลย อ่า โอเค จะเน้นที่ สาม อันนี้นะ ก็คือ อ่า lock picking perception แล้วก็ counter โอเค ของรางวัล reward เดี๋ยวผมจะขึ้นที่หน้าจอนะ อ่า เดี๋ยวไปดูกัน อ่า โอเค เนาะ ก็คือ สาม อันนี้นะ lock picking perception แล้วก็ counter โอเค อ่ะ นี่แหละ เราจะใช้ สาม อันนี้ โอเค ทีนี้ พอจบตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม อ่า คือ contract พวกเนี้ย มันจะอยู่ที่ item level หกสิบเจ็ด หมดเลย มันจะไม่ขึ้นไปสูงกว่านี้ใช่ป่ะ อ่ะ ถามว่าเราจะ endless หายยังไง เราจะซื้อไอตัว ไอเนี้ยได้เรื่อยๆยังไงใช่ไหมอ่ะ สมมติเราซื้อ อ่ะ อันนี้เราเก็บก่อน เก็บปุ๊บ อ่ะ สมมติซื้อหมดเลยนะ หมดร้านนะ ไม่เหลือเลย เฮ้ย พอลงหมดปุ๊บ อ้าว ไม่มี contract ใช้ ทำไงดี นี่เลย ลดเลเวลครับ อ่าสำหรับใครที่รู้แล้วก็ รู้แล้วนะ โอเค เราใช้อันนี้หนึ่งอ่า wisdom แล้วก็หนึ่ง อ่า scouring ขายที่ร้าน อ่า เนี่ย เราจะได้หนังสือลดเลเวลมา ปุ๊บ ตอนนี้เจ็ดสิบห้าใช่ไหม เราต้องมีแต้มเหลือหนึ่งแต้มด้วยนะ ว่าเราจะได้ลดเลเวลใช่ปะกดปั๊บ อ่า เหลือเจ็ดสิบสี่ มาดูที่ร้าน อ่า เห็นไหมมีมาขายใหม่ละใหม่ละ นี่แหละ เราก็คือทำการลงไปเพิ่มเลเวล แล้วก็ลดเลเวล อยู่จนกว่าจะมีของลง map นะ ผมจะอยู่จนกว่าจะมีของลง map แค่นั้นนะ โอเค ดูกันมีอะไร Demon ไม่เอา Brute Force ไม่เอา Engineering ไม่เอา Lockpick พอ Lockpick อ่า แล้วก็ Agility ไม่เอา Perception เอา อ่า โอเค แค่เนี้ย พยายามหา สาม อันที่ผมบอกอ่ะ แล้วก็เราก็ลงไปเรื่อยๆจนกว่า เราจะเก็บเซต C ขายได้ของที่เราสามารถลง map ได้อะไรได้ core item ในเกมในในบิวเราอ่ะ อ่ะ โอเค ทีนี้มาต่อที่แผนต่อมา ถ้าเรา ได้ไอเทมในเกมชิ้นหลักๆที่มันเป็นไอเทมใน build เรียบร้อยแล้วอะเราก็จะลง map ใช่ไหม อ่าแล้วแต่ build แต่ละ build นะอ่าโอเค ผมจะมาพูดถึงวิอ่าแผนของผมอ่าแผนของผมช่วงแรกผมจะฟาร์ม ผมจะฟาร์ม Exile อ่า Exile คือเรายังใช้อ่า การเก็บเซตซีขายอยู่อ่าทีนี้เวลาเราลง map ปุ๊บอะเราก็จะยังเก็บเซตซีขายอยู่นะจนกว่าเราจะอัปเกรดของไปเรื่อยๆอะ แล้วช่วงแรกอะงานหาไอเทมพวก rare ทั้งหลายที่เป็น ส่วนตัวเนี่ยทั้งหมดเนี่ย มันจะหาจากการลง map นี่แหละ แล้วปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเครื่องประดับไปแหละแต่ทีนี้ปุ๊บถ้าเราฟาร์ม Exile ลง Exile อ่ะอ่ะ เราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยแล้วเราก็จะสามารถลง map ได้เรื่อยๆด้วย อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดู passive ก่อนตรงนี้ มาโอเคครับ เดี๋ยวผมจะอัพ passive ให้ดูนะ อ่า เริ่มจาก ตรงนี้เลย มา ขึ้นมาตรงกลางเลยนะ อ่า เสร็จแล้วก็ พยายามลากขึ้นมาข้างบนก่อน อ่าโอเค อัพอันนี้ด้วยเผื่อได้อ่า mission มาใช้ มา ทีนี้ก็แวะตรงนี้ก่อนนะ จะได้ drop map โอเค จากนั้นก็ขึ้นซ้ายเลยขวาก็ได้ อ่ามาเอาตรงนี้เลย ยี่สิบตัวก่อน อ่า เสร็จแล้วก็เอาตรงนี้ อ่า ไปอย่างไวนะเสร็จแล้วก็กลับมาตรงนี้นะฝั่งซ้ายเอาฝั่งซ้ายก่อน แล้วก็ลากมาเอา map นี้ก่อน โอเคแล้วลงมาตรงนี้เลย ลงมาเอาเพิ่ม drop อ่าสุดท้ายมาที่ฝั่งขวา อ่ะ หมดละ สำหรับตรงกลาง แล้วก็จากนั้นลากมาฝั่งซ้าย มาเอาผีสิง Torment Spirit นะโอเค อ่ะ โอเคก็จะประมาณนี้เห็นปะ เออ ใช้ประมาณห้าสิบเจ็ดแต้มนะเออน่าจะห้าสิบเจ็ดแต้ม โอเคผมจะมาพูดถึงแล้วกันนะอ่ะ อ่า node ที่เรา จำเป็นต้อง อัพก่อนอันดับแรกเลย ก็คือข้างบนนี้ อ่ามันมีชื่อว่า node ว่า Exile View กับอ่า Ruckus เออนั่นแหละ Ruckus โอเค node นี้ คือไอ ไอโล Exile เนี่ยมันจะเหมือนเสมือนตัวละครตัวละครของที่เราเล่นเลย มันจะมี skill มีการใช้ skill มีท่าทางคือเป็นรูปคนเหมือนเหมือนที่เหมือนตัวละครเราเลยอะแต่แค่เป็น monster อะนั่นแหละ อ่ะเราจะอัพตรงนี้นะ เพื่อที่จะมีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะมี Rogue Exile อยู่ใน map ที่เราลงอ่ะยี่สิบตัว แปดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ เกิดนะ ไม่ใช่ว่าการันตีนะ โอเค แล้วก็ไอ Exile พวกนี้ถ้าเราอัพตัวเนี้ยมันจะถูกผีสิงด้วย การที่ถูกมอนผีสิง มันทำให้เพิ่ม quantity กับ rarity ของไอเทมที่มัน drop มา ก็คือเพิ่ม drop อ่ะทีนี้พอเราอัพถึงข้างบนแล้วใช่ไหม เราก็ลงมาอัพข้างล่างตรงนี้ อ่ะไอเนี้ยมันจะทำให้ Exile ที่เราอัพอ่ะ มันจะได้ของรางวัลเพิ่มมากขึ้น แต่มันก็จะมีเลื่อนเพิ่มมากขึ้น เออ นั่นแหละ ก็ประมาณเนี้ยไอเดียแบบเบื้องต้นสำหรับการหา C ต้นลีก แล้วก็พอเราอัพช่วงตรงกลางเสร็จปุ๊บ เราก็ไปฝั่งซ้ายเลย ไปเพิ่ม อ่ามอน อ่ามอน rare ในแผนที่อ่ะ มันจะถูกผีสิง เออห้าตัว up to ห้า rare monster อะไรเงี้ย นั่นแหละ ก็คือเพิ่ม quantity drop item ต้นเกมเพิ่มมากขึ้นแหละ คือช่วงต้นเกมน่ะ เราไม่มีทรัพยากรไปฟาร์มอย่างอื่น ในการทำ map ลงแมลงหรืออะไรอย่างงี้มาก เราต้องทำอย่างนี้ไปก่อน เก็บเซตสี่ขายไปก่อน แล้วทีนี้เราก็อัปเกรดไปเรื่อยๆ เนาะว่าเป็นยังไง โอเค ก็จะประมาณนี้ อย่าลืมอัพพวก node ที่มัน drop map เนี่ยนะ ตรงเนี้ยหนึ่ง สอง อ่า สาม สี่ สี่ อันเนี้ยสำคัญค่อนข้างสำคัญเลย แล้วจะได้มี map ลง map เรื่อยๆ อะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวไปดูคลิปกันที่ผมอัดไว้ว่ามันมีข้อดียังไง การอัพ node พวกนี้ อ่า โอเค นี่เลย อันนี้เป็นคลิปที่ผมอัดไว้เพื่อให้ดูเป็นตัวอย่างนะ อ่า ผมก็จะลง map ไปใช่ไหมรู้สึกจะอยู่ท้ายๆละ อ่า อันนี้ อันนี้เป็นตัวละคร ตัวละครเลเวลเก้าสิบกว่าละ โอเค ผม spam spam map เพื่อที่จะให้ทำคลิปมาให้ทุกคนดูนะว่ามันมันได้ผลยังไง โอเค อ่า เห็นไหมอันนี้ อันนี้ผมดูอะไรวะ อะไรวะ ดูอะไรของกูวะ เออ ช่างแม่ง <laughs> อ่ามัวแต่ทำอะไรอยู่ เดินดิ เดิน เดิน เร็ว เดิน เดิน เร็วเร็ว อ่า โอเค อ่า เห็นไหม เห็นไหมแผนที่ไหม เดี๋ยวผมจะพอสให้ดู เห็นป่ะ เห็นป่ะ อ่า เห็นป่ะ เห็นป่ะ พอเวลาเราลง map มาปุ๊บอะเราถ้ามัน ถ้ามัน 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 อ่า ถ้ามันเกิด Exile แล้วมันตรงตามเงื่อนไขที่เราอัพ passive อะ มันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ไอเทมทั้งหลายอย่างเงี้ย บนหน้าจอบน map อะเออ นั่นแหละ แล้วก็คือมอนพวกนี้แหละคือมอน Exile ก็คือเวลาเราฆ่ามอนพวกนี้ปุ๊บอะ มันจะ drop ไอเทมตามที่เป็นสัญลักษณ์ของมันอะ อ่า อันนี้คือไอ armor ใช่ป่ะ แล้วเห็นป่ะ เห็นไหมมอนมอนเนี่ยมีผีสิง อยู่เกือบทุกตัวเลย เออ เสียงหลงก็เกือบทุกตัวเลย เออ นั่นแหละ โอเค คือพอเราฆ่าปุ๊บอะของที่ drop อะมันจะเยอะมากเลย เราก็สามารถฟาร์มตรงนี้ไปก่อนได้ช่วงแรกๆ อ่าผมฆ่าผมฆ่าไหนโอเค อันนี้เป็น map level อันนี้ อันนี้ผมให้ดูก่อนนะว่ามันเป็นยังไง ยังไม่ได้ฆ่า อ่าโอเค เห็นปะพอฆ่าแล้วจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหม เห็นปะเห็นของที่ drop ปะคือ คือนี่ผมทำแค่ Alchemy กด Alchemy ใส่ map แล้วก็ลงไปนะ map อ่า Cemetery รู้สึกจะ tier สี่มั้ง เออ เจ็ดสิบเอ็ด เห็นปะเนี่ย ไอเทมพวกเนี้ยเอาไปเก็บเป็นรวมเป็นเซต C ขายได้ ดูเครื่องประดับเยอะมากเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คือมีเครื่องประดับวนไว้ไว้อ่าทำเซต C ขายได้เรื่อยๆเลยอะแล้วยังมีอย่างอื่นอีกไงป่ะ มี Chaos มี Fuse มีอะไรอย่างงี้อีก คือมันมันดีมากสำหรับต้นเกมที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย นั่นแหละ ก็ให้ดูประมาณนี้ เห็นป่ะ อ่า นอกจากเครื่องไอ้นอกจากอ่า armor แล้วมันจะมีเนี่ยสัญลักษณ์อื่นๆด้วยอะไรเงี้ย อ่า โอเค คลิปต่อไปให้ดู อ่า ผมก็จะเนี่ยให้ดูว่าเป็นยังไง เห็นปะเนี่ย drop ทุกตัวที่มีสัญลักษณ์ปึ๊บ เนี่ยมีไอเทม unique ด้วยนะ เห็นปะเนี่ย เห็นปะเผื่อบางทีเราได้ไอเทม unique บางชิ้นที่ขายได้ราคาต้นเกมก็โอเคเลยอะเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แค่อัพ passive แล้วก็เก็บ เก็บ อ่า เก็บแต้มของโบนัสของ map ไปเรื่อยๆ เออ อันนี้มันจะสามารถทำได้ประมาณ map tier tier ที่เท่าไหร่ผมไม่รู้นะ ก็คือมันคือเซต C ขายอ่ะ มันจะต้องใช้ไอเทมเลเวลหกสิบถึงเจ็ดสิบห้าเท่านั้น เออ ห้ามเกินนี้ถึงจะได้เซต C ขาย ขายแบบไม่ส่องนะสำหรับเก็บเซต C ขายไม่น่ายากหรอกทุกคน คิดว่าน่าจะทำกันได้ แต่แค่นี้มาแชร์ว่าถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะ drop ของพวกนี้มาเก็บเซต C ขายได้เยอะขึ้นได้ไวขึ้น ไอเดียเนี้ยผมไม่ได้เป็นคนเริ่มคิดเองตั้งแต่แรก แต่คือผมไปดูของอ่า Empyrean มา ตี Empyrean มา เขาก็ทำอย่างเงี้ยต้นลีกเก็บเซต C ขายเป็นปาร์ตี้กันอะแล้วก็อัพไปเรื่อยๆอะนั่นแหละ ถือว่ามาแชร์ให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ย โอเค ผมเก็บเครื่องประดับได้เท่าไหร่ อ่า เห็นไหมอันนี้คือยังไม่หมดนะ ผมเก็บคนเดียวนะ อ่า เนี่ยผมจะเก็บไปดู อ่า สมมติผมเก็บ หมดยัง อ่า โอเค หมดแล้ว อ่า โชว์ดิ โชว์ดิ อ่า เห็นไหมนี่คือ map เดียวนะ นี่คือผมเก็บคนเดียว ยังไม่หมด ยังสามารถเอา warp ลงมาเก็บได้อีกเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกว่า warp จะหมด นั่นแหละ นี่คือข้อดีของของไอ้พาสไอ้ node เนี้ย ที่ผมบอกอะก็ถ้าใครรู้ก็ไม่ต้องบอกคนอื่นนะ เก็บไว้ จะได้รวยแค่คนเดียวอะไรอย่างงี้เนาะ โอเค <laughs> ไม่ต้องบอกนะ ห้ามบอกนะ ห้ามบอกเลยเงียบๆไปเลย จุๆเลย อ่า โอเค ฟิลเตอร์ผมจะใช้ Never Sink อ่า ขั้นสองนะ อ่า semi semi regular อะไรสักอย่าง นั่นแหละ ต่อมา ผมคิดว่า ไอตัว ไอตัว content league เนี่ย ที่เป็นตัวเป็นตัวพูดผิดอีกแล้ว ที่เป็นตัวหุ่นอะไอหุ่นหุ่นสีเหลืองอะผมว่าน่าสนใจ หุ่นสีเหลืองมันจะ beam ใส่มอน rare หรือ unique ใช่ไหมอ่ะ ทุกคนนึกภาพตามนะ นึกภาพตาม ถ้าเราเจอ Exile ยี่สิบ ตัว ใช่ไหมโอเค เจอ Exile ยี่สิบ ตัว แล้วเราใช้ beam หุ่นสีเหลืองใส่ Exile อีกทีนึงอะลองคิดภาพตามดู ของมันจะ drop เยอะกว่าเดิมแค่ไหน อ่ะ อันนี้เป็นไอเดีย เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่า ถ้าต้นลีกเปิดเออทุยถ้าต้นเกมเปิดมา มันจะ stack ทับกันไหม ได้ไหม มันจะทับกันได้ไหม หรือว่ามันจะไม่ได้ หรืออะไรยังไงอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ อันนี้เป็นไอเดียเนาะ ถ้าได้นี่คือถือว่าแบบขี้โกงเหมือนกันนะ เออ ลองลองดูแล้วกันว่าเป็นประมาณไหนอะไรยังไงเงี้ย อันนี้มาแชร์ให้ดูว่า อัพอย่างนี้นะ เออ โอเค ต่อมาทีนี้ปุ๊บ พอผม อืม อัปเกรดของตัวละคร อัปเกรดเลเวล อัปเกรดไอเทมภายสักพักหนึ่งปุ๊บอะผมจะทำการลง Expedition เหมือนเดิม เหมือนลีกที่แล้วที่ผมทำอ่า ไอตัว ทู Gen เนี่ย อ่า โอเคนะ ทู Gen จะมีของเยอะมาก เนี่ยเอาละนั่นแหละ มีของมาขายเยอะมาก คือ ทู Gen เนี่ยผมว่ารวยมาก ถ้าพยายามมาดันมาถึงตรงนี้ได้ไวสำหรับผมนะ มันก็จะรวยไวเนาะโอเค แล้วก็อ่าอะไรอีกดีวะ เออสำหรับไอเทมที่คิดว่าน่าจะสามารถขายได้มีราคาลีกนี้สำหรับ ทู Gen นะ ผมคิดว่าก็น่าจะเปลี่ยนเหมือนเดิมก็คือเป็น Regret คือ Reskill Regret อ่าอ่าเนี่ย Reskill เนี้ยขายดีมากลีกที่แล้ว อีกอันนึงที่คิดว่าน่าจะขายดีเหมือนเดิมก็คือ Stack Deck อ่าลีกที่แล้วนี่คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง C ต่อหนึ่ง Stack Deck เลยนะ คือแบบรวยเพราะ Stack Deck เลยอะพูดเลย นั่นแหละ แล้วลีกนี้มันมีการ์ดเพิ่มเข้ามาใหม่เยอะ เยอะพอสมควร แล้วการ์ดที่เขาเล็งๆกันก็จะเป็นการ์ดที่มันเป็น Mage Brush นั่นแหละ เออ เนาะ ทุกคนก็อยากเอาซื้อการ์ดไปโยนกันเพื่อที่ได้การ์ดนั้นมาอีกทีนะ อ่า เพิ่มเติมสุดท้ายนะสำหรับใครที่ ใช้ Discord เป็นมี Discord ใช่ไหม ก็จะรู้จัก Discord ที เอฟ ที อยู่แล้วนะ อ่า ที เอฟ ที ก็คือ Discord ที่เอาไว้แลกเปลี่ยนซื้อขายไอเทมในเกม แล้วก็เงินในเกมนะ ไม่ใช่เงินนอกเกมนะ อ่ะ ทั้งหลายเนี่ย อ่า ใครที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นก็ใช้ภาษาอังกฤษก็ได้ เพราะว่ามันจะหลากหลายกว่า เพราะว่ามันจะมีคนทั่วทั่วโลกเลยที่เล่นที่เล่น พี โอ อี อ่ะ มาซื้อขายไอเทมในเกมอะไรเนี้ยเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ ก็จะมีให้เลือก มีให้เลือกใช้งานหลายอย่าง ขายของ ขายผัก ขาย challenge ขายตีบอส อ่า แล้วก็ขายไอเทมทั้งหลาย อ่า เนี่ย นะ ใครที่ใช้เป็นก็ ก็ใช้เป็นอยู่แล้ว ก็ใช้ ที เอฟ ที ไป เพราะมันจะหลากหลายกว่าเนี้ย โอเค แล้วก็สำ- สำหรับใครที่ไม่ค่อยคล่องภาษาอังกฤษ อ่า ผมจะแนะนำ Discord Thailand พี โอ อี Trade นี่ เขาก็จำลอง จำลองเหมือนกัน จำลอง Discord ที เอฟ ที ที่เราใช้กันน่ะ เนี่ย ที เอฟ ที อ่า Forbidden Trove เนี่ย เออ มาเป็นภาษาไทยแทน เห็นปะ อ่า ก็จะมีทุกอย่างเลย Welcome สอนการใช้งาน Discord แล้วก็ตรวจสอบเครดิต คือ คือจำลองมาเลยอะ แต่เป็นภาษาไทยอะ เอาไว้สำหรับให้คนไทยมาซื้อขายของในเกม เป็นเงินในเกมนะ ไม่ใช่นอกเกมนะ นอกเกมไม่เกี่ยวนะ เออ โอเค ในนี้เลย ใครอยากได้ผัก ใครอยากได้เนี่ย essence ใครอยากได้เมือง ใครอยากได้ bridge อะไรเงี้ย มาซื้อขายกันตรงนี้ได้เลย เป็นภาษาไทยเนาะ โอเค สำหรับลิงก์ Discord เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในปะตุ้ย สำหรับลิงก์ Discord ผมจะทิ้งไว้ใน ทิ้งไว้ในใต้ อ่า description แล้วกันนะ โอเค พอเวลาพูดยาวไม่มีสคริปต์มันก็จะประมาณนี้แหละ โอเค <laughs> ก็ ก็นั่นแหละ ลอง ลองไปใช้กันดูแล้วกันนะ ใครที่เก่งภาษาอังกฤษ คล่องภาษาอังกฤษก็ภาษาอังกฤษก็ได้ หลากหลายกว่า แต่ถ้าภาษาไทยก็จะมีเหมือนกัน อ่า ลองเข้าไปดูแล้วกันนะ community ของคนเล่น พี โอ อี จะได้ จะได้กว้างขึ้นสำหรับคนไทย เออ ก็ประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวรอดูตอนเปิดลีกนะ เดี๋ยวรอดูตอนเปิดลีกว่าจะเป็นอะไรยังไงเนาะ ว่าจะ work ไหม ไอเดียในการแผนในการฟาร์มอะไรเงี้ย เออ ผมว่าน่าจะ work นะ เออ รอดูแล้วกันนะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ มาแชร์ให้ดู ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้เพื่อนๆดูนะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ